อีกหนึ่งร้านครับที่มาเชียงใหม่แล้วต้องมากินทุกครั้งครับ ร้านขนมแม่ครับ คือสาขานี้จริงๆแล้วร้านขนมแม่มีหลายสาขานะแต่ว่าที่เลือกสาขานี้เพราะว่ามันอยู่ในปั๊มมันมีที่จอดรถได้นะครับ อยู่ตรงปั๊มบางจากใกล้ๆเซ็นทรัลแอร์พอร์ตทุกคน นะ อร่อยร้านเนี้ยมาเชียงใหม่ทุกครั้งก็ต้องกินทุกครั้ง บรรยากาศภายในร้าน อุ้ยคองแคงกรอบก็น่ากิน นี่นะอันนี้ก็น่ากินอ่ะ โอ้นี่ก็น่ากิน
น่ากิน
น่ากินหมดเลยมาดูเมนูกันนั่งโต๊ะไหน
ข้างใน
โอเค อ้าว
บัวลอยอัญชันด้วย
คือร้านขนมแม่เขามีหลายสาขานะไม่ว่าจะเป็นแบบตรงมช.นะตรงสาขาสันติธรรมอะไรไม่รู้แต่ตรงนั้นมันหาที่จอดรถยากมากๆทุกคนแต่พอมา สาขาเนี้ย เนี่ยแบบ มันจอดรถในปั๊มได้เลยครับ ก็เลย แนะนำสาขานี้แล้วโล่งมากวันนี้วันเสาร์หรืออาทิตย์วะวันนี้วันอาทิตย์ เนาะ สวยสวยร้านนี้มาเชียงใหม่ต้องกิน นี่
เย็นเย็น
อะไรวะบัวลอย
บัวลอยมีไส้
บัวลอยมีไส้ไส้กระฉีกเนาะแล้วก็
แล้วไอติมกะทิ
ไอ้กลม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 มันคืออะไรวะ
อันนี้บัวลอยอัญชัน
อ๋อ นี่ชานนี้60 บาทแต่ชอบสุดคือกะทิ กะทิร้านนี้มันโอเคมากมากๆนี่
เดี๋ยวคุณเต้จะเทียบให้ดูกับร้านที่โรงแรมเอ้ยกับ
เหรอโอเคโอเค ลองดูอันนี้เอา คองแครงมะพร้าวอ่อน เห็นแล้วอยากกินเลย นี่
อืม อันนี้สวยนะ
โอ้เห็นไหม
อันนี้
ชื่นใจชื่นใจ